สวัสดีครับร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบหก แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปี ห้าสี่ ครับผม สภาพพร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ดีครับผม คันนี้เครื่องเดิมๆครับ รถไม่เคยตัดท่อนครับผม ช่วงล่างแห้งๆครับ รถคันนี้เคยทำสีทั้งคันมานะครับผม เคยทำสีทั้งคัน รถไม่ผุนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานหกใบยี่สิบสองครับผม ยี่ห้อวิเชียรครับ โครงสวยใบเต็มครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม หางหลังไม่กระตุก ด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็วครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกอ่าสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ